อิหยังล่ะอุ้ม โอ้ย ลูกสาว ลูกสาวเห็นพ่ออยู่ทางเทิง เป็นเรื่องแล้ว ฮะ ย้านพ่อตกติ ฮะ โอ้ย โอ้ย
หยัง หยัง
ย้านพ่อตก
โอ้ย แตกยังไงเลย
ย้านแฮง โอ้ย เอ้ย แตกแล้ววะ อิหยัง เอาอันนั้นมาละติ เอาหลอดออกละตินี่
เก่า
หลอดเก่า หลอดเก่าหลุดลงติ เปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอดไฟ อันทางพี้ก็ห่วงพ่ออยู่
โอ้ สายไฟมันขาด
ใส่ สายไฟตัวใด
ไปลองเสียบเบิ่ง
เอา
เดี๋ยวไปลองเสียบเบิ่ง
<laughs> ห่วงพ่อ ห่วงพ่อย่านนำพ่อเด้ ย้านพ่อตก
บ่เป็นหยังดอก
จมเลย
แตกหรอวะ
ฮะ เอา มันก็สิเสียตัวเนาะ มันจะค่อยอันนั้น จะค่อยบ่แก่ง สายไฟตัวใดขาด
อันนี้
<laughs> แตกแล้ว แตกแล้ว
แตก
มันก็สิเสียแล้ววะ จังค่อยมันอันนั้น
แล้ว ลองเสียบดู
เสียบเบิ่งสิแก่งบ่ ไปซื้อหลอดใหญ่ๆ มาใส่ มันจะแก่งแฮง ย้านพ่อ เห็นพ่อขึ้นแล้วก็ย้าน เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ค่ะ หลอดไฟบ่แจ้ง โอ้ พุ่น พระอาทิตย์แจ้งแล้ว หลอดนะ เป็นนำหลอด บ่มีหลอดใหญ่กว่านี้บ่ มีอยู่ติ ซื้อเอาหลอดใหญ่ๆ กว่านี้มาใส่แหม มันแจ้งแฮงๆ อันนี้บ่ค่อยแจ้งปานใด หลอดเสีย เห็นพ่อขึ้นจะได้จังฮ้อง เอา พ่อใหญ่อูดลองขึ้นใหม่เบิ่ง
จับนี่ครับ
ทดลองจับหลอดนั่นนะ ไปได้บ่ล่ะ คนเดียวไปบ่ได้ดอก สิหลุดแน่ เออ หูผึ่ง เบิ่งอีกหลอด เอ๊ะ ตัวนั้นเป็นน้ำอันนั้นบ่
เอ้า
ขาข้างเดียวเลยนั่นน่ะ
ขาข้างเดียว
บ่ถึงพื้นเนาะ เออ นั่นได้อยู่ดอก ลองเบิ่งหลอดนั่นก่อน โอ้ย เป็นจั่งใด หึ ย่านพ่อตก เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ย่านพ่อตก จับดีๆ เด้อ บอกพ่อว่า จับดีๆ เด้อ
เฮ้ย มันใช้บ่ได้แล้ว
หึ
อยู่ตลอด
หลอดเสียติ สายเสียหรือหลอดเสีย
สายมันขาด
สายขาด แต่พ่อบ่เก่ง เอาหลอดมาไว้ถ้าใส่เบิ่ง นั่นค่ะ หลอดบ่เสีย
เร็ว มาหับเลย โอ้ มาหับเลยเร็ว เอามือ เอามือ หับเลยไป
เฮ้ย คอแนมอยู่
หับเลย
สายขาดแล้ว หลอดใส่ได้บ่
มันต้องเสียบของ เบิ่ง
ห่วงพ่อค่ะ ห่วง เห็นพ่อขึ้นทางเทิงแล้วก็ฮ้องนำ ใส่ ตัวนั้นนะ เอาลงได้บ่ล่ะ
เฮ้ย ออกเด้อ
หูพึ่งได้ยินเสียงย่าน อุ้มย่านติลาย่านติ อีหลาย่าน ได้บ่ล่ะ เดี๋ยว ฮะ อาบน้ำแล้วพี่น้อง ย่านพ่อตกห้องใส่พ่อ อาบน้ำแล้วยามมื้อแลง มันโลกโลกอยู่ เอาบนสูงเบิ่ง บนสูงเป็นบ่ หญ้าผู้ใดมาเหลียอยู่นี่ หญ้าแม่ฟ้าใสเหลียติ แซ่บบ่ <laughs> หญ้าเขาเหลีย แม่กินบ่หมดเหลีย เฮ็ดอีหยัง ขุดหลุม
หลุม ขุดหลุม
ขุดหลุม ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ